สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนโอเซนจังนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลตามเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ AIA Sport นะครับ ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ 5 คู่นะครับ วันนี้ 5 คู่นะครับ เป็นวันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แรกเอานี่เลยนะครับผม คู่แรกเป็นนี่เลยครับโวล์ฟสบวร์กปะทะลีลนะครับ เป็นโวล์ฟสบวร์กเจ้าบ้านนะครับ ที่เปิดสกอร์มาต่อที่ 0.25 นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูตารางคะแนนนะครับโวล์ฟสบวร์กนะครับ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางในกลุ่ม G เลยนะครับผม ลีลอยู่อันดับ 1 นะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ มี 8 คะแนนนะครับ ส่วนโวล์ฟสบวร์กชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ มี 5 คะแนนนะครับ กลุ่มนี้นะครับโวล์ฟสบวร์กชนะโวล์ฟสบวร์กก็มีโอกาสเข้ารอบนะครับผม ถ้าชนะ 2-0 โวล์ฟสบวร์กจะติดลบแค่ 1 นะครับ ส่วนลีลก็จะติดลบ 1 เหมือนกัน แต่ head to head ก็อาจจะสู้โวล์ฟสบวร์กไม่ได้นะครับ คะแนนก็จะเท่ากัน ก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าเอาเป็นว่าถ้าโวล์ฟสบวร์กชนะนะครับผมเข้ารอบแน่นอนนะ เพราะว่าจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 นะ ส่วนอาเบซัลบวร์กกับเซบีย่าใครชนะนะครับ ก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะ อาจจะขึ้นไปที่ 2 และเขี่ยลีลตกลงมาที่ 3 นะ ถ้าโวล์ฟสบวร์กชนะนะครับโวล์ฟสบวร์กคือต้องชนะนะครับ ส่วนลีลนะครับผมแค่เสมอก็พอนะครับ ไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมดีกว่านะครับ Head to Head เจอกันทั้ง 2 ทีมก็นี่แหละครับ ล่าสุดใน UCL นี่แหละครับ เดือนกันยายนใช่ไหม เสมอกัน 0-0 ที่บ้านลีลนะครับผมโวล์ฟสบวร์กโดนแดง ถ้าโวล์ฟสบวร์กชนะเกมเนี่ยก็เข้ารอบเลยครับ โอเค มีเจอกันก่อนหน้านี้คือ 2014 เนอะครับ 2014 ก็หลายปีมาแล้วนะ 7 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นโวล์ฟสบวร์กยังไม่เคยแพ้นะครับ ให้กับลีลนะ เสมอที่บ้านแล้วก็บุกไปชนะนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เสมอกันที่บ้านของลีล 0-0 นะครับ โอเค เรามาดูโวล์ฟสบวร์กเจ้าบ้านนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ไม่ชนะเลยนะครับ แพ้ฮันส์รอสต็อกนะครับ เสมอบีลาเฟล แพ้เซบีย่า 2-0 แพ้ดอร์ทมุนด์ 1-3 คาบ้านนะครับแล้วบุกไปแพ้มา 3-0 ล่าสุดนี้นะครับ ฟอร์มโดยรวมหลังๆมานี่แพ้นะครับ 5 นัดหลังนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะนะครับผมชนะ ก็มันหลายเดือนแล้วล่ะ <laughs> ไม่หลายเดือนเดือนเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็นานแล้วแหละ ผ่านมา 5-6 นัดแล้วนะครับ มาดูทางทีมเยือนนะครับลีลนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 3 เสมอไป 2 นะครับ เสมอโมนาโกนะครับ ชนะซัลบวร์ก เสมอนองในบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็ชนะแลนชนะทรัวนะครับ ก็คือให้ 5 นัดหลังสุดนี้ไม่แพ้เลยนะครับ ส่วนโวล์ฟสบวร์กนี่ 5 นัดหลังสุดแพ้ 4 นะครับ โอเค จากที่ดูสถิติแล้วโวล์ฟสบวร์กนะยังไม่ชนะใครเลยนะครับ5นัดหลังสุดนะครับและเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ต้องชนะด้วยและเป็นฝ่ายต่อด้วยนะครับนัดนี้นะครับต่อที่ 0.25 นะครับลีลนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้มี 8 คะแนนนะครับแอดมินวิเคราะห์ว่าให้คู่นี้นะครับเป็นลีลนะครับรองที่ 0.25 นะครับบุก มานะครับผมมาลองนะครับดูจากฟอร์มหลังๆแล้วลีลน่าจะยันไหวนะครับน่าจะยันเสมอได้นะครับในบ้านนะครับ น่าจะยันเสมอไหวนะครับในบ้านของโวล์ฟสบวร์กนะครับเอาเป็นว่าลีลนะครับผมบวก 0.25 นะครับคู่นี้นะครับคู่ต่อไปเป็น ซัลบวร์กนะครับพบเซบีย่านะครับเป็นเซบีย่าบุกมาต่อ 0.25 นะครับราคาหลัก ราคารองก็เป็น 0 แล้วก็เป็นซัลบวร์กต่อ 0.25 นะครับราคาเสริม โอเคครับเรามาดูตารางคะแนนของ ซัลบวร์กและก็เซบีย่านะครับ ซัลบวร์กมี 7 คะแนนเซบีย่ามี 6 นะครับ ก็คือกลุ่มนี้นะครับใครชนะก็ได้เข้ารอบนะต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้เข้ารอบนะครับยกเว้นลีลนะที่เสมอก็เข้ารอบนะครับ โอเคเรามาดู Head to Head ของทั้ง2ทีมนะครับเซบีย่ากับเรดบูลซัลบวร์กเจอกัน3ครั้งนะครับโอ้โห2008อันนี้ไม่นับดีกว่านะครับ เซบีย่าชนะ2เกมเลยนะก่อนหน้านี้ไม่นับนะครับมาดูล่าสุดที่เจอกันนะครับผมในบ้านเซบีย่าโดนใบแดงนะครับ เสมอ 1-1 นะครับ ไปดู 5 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านที่เป็นเรดบูลซัลบวร์กนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไปแค่2เกมแพ้2เสมอ1นะครับ แพ้ลีลแล้วก็แพ้คาเกนเฟิร์ตนะครับผม ในบอลลีกแล้วก็ยูฟ่านี่แหละ ที่เสมอก็เสมอกับ แอดมิราแล้วก็ชนะเบียนนาชนะฮัสเบิร์กนะครับ ชนะ2เกมหลังสุดนี่ก็คือสกอร์สูงนะครับ3เกมก่อนหน้าไม่มีสกอร์ต่ำเป็นสกอร์ต่ำนะครับ2เกมหลังสุดนะครับสกอร์สูงนะครับไปดูทีมเยือนดีกว่าครับทีนี้เซบีย่านะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไป2เกมเสมอ2แพ้1นะครับสกอร์สูงมีแค่เกมเดียวนะครับคู่นี้มาดูที่ราคาในเว็บดีกว่านะครับมาดูกันต่อที่เว็บนะครับ เป็นเซบีย่าบุกมาต่อ 0.25 นะครับมันเป็นราคาที่เหมือนกันกับคู่ของโวล์ฟสบวร์กเลยนะครับเป็นเซบีย่าต่อนะครับหรือว่าราคารองก็เป็นซาบวกต่อแต่ซาบวกต่อจะได้เยอะนะครับแอดมินก็ยังให้นะครับเป็นรองซาบวกนะครับซาบวกต้องชนะนะครับเกมนี้ทั้ง2ทีมแหละต้องชนะนะครับแอดมินก็ยังมองว่าเป็นซาบวกนะครับที่มีภาษีดีกว่านะครับที่จะเข้ารอบนะครับแอดมินก็เลยฟันธงไปว่าซาบวกนะครับต่อ 0.25 หรือไม่ก็ 0 ไปเลยนะครับผมสกอร์เสมอไปเลยนะครับหรือไม่นะครับสูงก็มีโอกาสนะครับกดไว้เลย2ลูกกินน้อยๆเอาก็ได้นะครับกด2ลูกไว้เลยก็ได้นะครับถ้ายิง3ลูกก็กินนะครับถ้าอย่างต่ำมีแน่ๆ2ลูกนะครับคู่นี้แอดมินว่านะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างต้องเปิดเกมรุกใส่กันนะครับไม่ยันเสมอแน่นอนครับ วิเคราะห์นะครับผมซัลบวกรอง 0.25 นะครับแล้วก็หรือไม่ก็เป็นสกอร์เสมอไปเลยนะครับวิเคราะห์ว่ารองนะครับซัลบวกรอง 0.25 หรือไม่ก็รองเสมอเลยนะครับหรือว่าจะสูงก็ได้นะครับกดแยกไปกดเต็งไปนะสูง2ลูกนะครับ โอเค คู่ต่อไปนะครับโอเคครับคู่ต่อไปเป็นอาตาลันตานะครับที่ผมจะให้นะครับเป็นอาตาลันตาพบบียาเรอัลนะครับอาตาลันตาพบบียาเรอัลนะครับมาดูตารางคะแนนกันครับมาดูตารางคะแนนก่อนนะครับอาตาลันตาพบบียาเรอัลนะครับกลุ่ม F นะครับที่แมนยูเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังบอยส์นะครับถ้าชนะก็มีโอกาสไปเล่นยูโรป้าหรืออาจจะเข้ารอบนะครับแต่ว่า สามทีมนี้นะครับ ยังบอยบุกไปหาแมนยูถ้าชนะแมนยูก็ยังบอยมีโอกาสเข้ารอบหรือว่าต้องไปดู head to head นะครับเอาก็คือถ้าชนะมีโอกาสไปเล่นยูโรป้าง่ายๆแค่นี้นะครับผมต้องชนะนะยังบอยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเอาอาตาลันตากับบียาเรอัลเลยก่อนเลยครับผม อาตาลันตาบียาเรอัลนะครับบียาเรอัลครับมี7คะแนนนะครับอาตาลันตามี6คะแนนนะครับใครชนะก็เข้ารอบนะครับโอเคมาดู head to head กันบ้างนะครับเจอกันครั้งเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนกันยายนนะครับเป็นบียาเรอัลเสมอกับอาตาลันตา 2-2 ในบ้านบียาเรอัลนะครับผมบียาเรอัลแดงๆด้วยนะครับมาดู5นัดหลังสุดครับของอาตาลันตานะครับชนะไป4เสมอ1นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ10เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแพ้แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่เกมเดียวตั้งแต่นู่นนานๆในยูฟ่าก็มาเสมอแมนยูนะครับผมมาเสมอยังบอยนะครับผมไม่แพ้ใครนะครับผมไม่แพ้ใครและสกอร์สูงส่วนมากเลยนะครับผม3ลูกขึ้นมีแค่เจอยูเวนตุสมีลูกเดียวนะครับนอกนั้นก็สกอร์สูงหมดเลยนะครับ3ลูก4ลูก5ลูก6ลูกเลยนะครับ โอเคมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทาง บียาเรอัลนะครับ5เกมหลังสุดนะครับชนะแค่เกมเดียวเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป3นะแพ้เซบีย่านะครับแพ้บาร์เซโลนา 3-1 แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เสมอเซตาบิโก้นะครับ เท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วละมั้งนะครับเพราะว่า ตารางคะแนนก็สูสีกันนะครับแต่ว่าแอดมินก็ยังให้เป็นอาตาลันตาภาษีดีกว่านะครับมาดูสกอร์ต่อครับผมเป็นอาตาลันตาเล่นในบ้านนะครับต่อที่ 0.75 นะครับราคาหลัก ราคารองก็เป็นต่อ1ลูกนะครับราคาเสริมก็เป็นต่อ 1.25 นะครับสูงแอดมินให้กดได้เลยนะสูง 2.75 อันนี้มาแน่นอนนะครับลุ้นกินลูก3เลยนะลุ้นกินลูก4เลยนะครับผม กินครึ่งแน่ๆครับคู่นี้กินครึ่งแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้เยอะหน่อยก็กด3ไปเลยนะครับ3ไปเลยแต่อาจจะเจ้าหรือไม่ก็ได้กินเยอะไปเลยนะครับ มาดูสกอร์ต่อนะครับสกอร์ต่อ อาตาลันตาต่อ 0.5 ได้กินแทง100ได้กิน77 บาทนะครับสำหรับคนที่แบบว่าโอ้ชนะเฉือนเฉือนนะคู่นี้ก็ใส่ตรงนี้นะครับผมถ้าใครคิดว่าขาดแน่นอนนะครับ2 2031 นะครับไปที่ 0.75 ได้นะครับยันว่าอาตาลันตาชนะนะครับผมลูกแรกชนะรู้ว่าชนะแน่นอนครับแต่ลูกลุ้นไปลุ้นเอาลูกที่2นะครับ ส่วนสูงนะครับ ให้ไป 2.75 นะครับ บอลเต็งนะกดแยกไปเลยนะครับได้ครึ่งก็ยังดีถ้าไปกดสเต็ปเดี๋ยวมันจะไปหารเพื่อนนะครับหรือใครที่แบบว่าได้น้อยก็ได้น้อยได้ครึ่งไม่เอานะหารเอานี้ถ้าจะไปเล่นบอลสเต็ปก็กด 2.5 หรือ 3 ไปเลยก็ได้นะครับแอดมินว่าอันตาลันตาชนะแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้โอเคครับคู่ต่อไปก็เป็นนี่เลยนะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโมเคียฟนะครับโอเคครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับปุ่ม E นะครับดินาโมเคียฟพบเบนฟิก้านะครับเบนฟิก้ามี5คะแนนนะครับดินาโมเคียฟมี1คะแนนนะครับ เบนฟิก้านะครับต้องลุ้นให้บาร์เซโลนาบุกไปแพ้บาเยิร์นนะครับซึ่งมันก็อาจจะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะแพ้อยู่แล้วคงไม่บุกไปเสมอหรือชนะหรอกนะครับถ้าชนะเบนฟิก้าก็มีโอกาสเข้ารอบนะครับถ้าเบนฟิก้าชนะนะเบนฟิก้าชนะเคียฟนะต้องชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้ารอบนะครับแล้วก็ลุ้นให้บาร์ซ่านะครับแพ้นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมโอเค เรามาดู head to head ที่เจอกันนะครับ2016 และ 2011 ครับห่างกัน5ปีนะครับ 2016 เป็นเบนฟิก้าชนะทั้ง2นัดนะครับล่าสุดเจอกันก็เสมอ 0-0 ในบ้านดินาโมเคียฟนะครับดินาโมเคียฟเล่นดีครับในบ้านตัวเองแต่ว่าฟอร์มหลังๆมาไม่ค่อยดีนะแต่ว่าใน ลีกของดินาโมเคียฟก็สุดยอดมากเลยนะอยู่อันดับ1อยู่นะครับเบนฟิก้านะครับแอดมินก็มาดู โอเคครับมาดู5นัดหลังสุดของเบนฟิก้านะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับล่าสุดก็คือแพ้สปอร์ติกปูตุเกานะครับผมอาจจะ ที่แพ้นี่ก็คือวันที่4นะครับอาจจะ save ตัวหรือเปล่า save ตัว หลักไว้เล่นใน ยูฟ่าหรือเปล่านะเพื่อจะได้เข้ารอบนะครับเพราะว่าคิดว่ายังไงบาร์ซ่าก็ไม่ชนะบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับ โอเคเจ้าบ้านก็ประมาณนี้มาดูทีมเยือนครับผม ดินาโมเคียฟนะครับฟอร์มนะครับ5นัดหลังสุดนะครับแพ้ไป2ชนะ3นะครับในลีกนะครับแพ้แค่ในยูฟ่าแล้วก็แพ้ในลีกแค่เกมเดียวนะที่ โอเคครับในลีกก็แพ้แค่2นะครับแพ้วอสกาแล้วก็โอเคครับในลีกแพ้ไป1เกมนะครับ5นัดหลังสุดนะและแพ้บาเยิร์นนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนอกนั้นก็ชนะ3นัดเลยนะครับผมล่าสุดชนะ 2-0 3-0 เลยนะครับมีสกอร์สูงทั้ง3ด้วยเกือบทุกแมตช์เลยนะครับสกอร์สูงนะครับของทางเบนฟิก้าก็สกอร์สูงเหมือนกันนะครับโอเคเรามาดูที่เว็บดีกว่านะครับ มาดูที่เว็บนะครับเบนฟิก้าต่อ 1.5 นะครับซึ่งต่อเยอะไหมแอดมินก็ว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ 1.5 นะครับแอดมินว่าชนะนะแต่ว่าลูกที่2จะมาไหมนะครับ ที่มีการ save ตัวหลักแล้วมาลงนี่แอดมินว่าต้องใส่เต็มแน่ๆเบนฟิก้าต้อง มันไม่สนใจว่าจะชนะเท่าไหร่ มันแค่ต้องชนะนะครับ มันเอาแค่ 1-0 2-1 3-1 3-2 ก็พอนะครับ แอดมินว่าเบนฟิก้าชนะ แต่ว่า ไม่กล้าให้ต่อนะครับ ถ้าเป็นสกอร์สูงแอดมินให้สูงนะครับ อาจจะ 2-1 หรือ 3-2 ก็ได้นะ แอดมินให้สูงที่ 2.75 นะครับ 2.75 หรือไม่ก็ 2.5 ไปเลยนะครับ สกอร์สูงนะครับ คู่นี้นะครับ โอเคครับผมคู่สุดท้ายนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกพบบาร์เซโลนานะครับ กลุ่มเดียวกับเมื่อกี้เลยนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ มาดูตารางคะแนน บาเยิร์นมิวนิกครับ แข่ง 5 ชนะ 5 เลยนะครับ ยิง 19 เสีย 3 นะครับ มี 15 แต้มนะครับ บาร์เซโลนานะครับ ยิงแข่ง 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ มี 7 คะแนนนะครับ ติดลบนะครับ ติดลบทั้ง 3 ทีมเลยนะ มี 7 คะแนนนะครับ โอเค เรามาดู อันนี้กันดีกว่า โอเคครับ เรามาดู head to head ที่เจอกันนะครับผม 5 เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นบาร์เซโลนานะครับ ที่ชนะไปแค่ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นบาเยิร์นนะครับ ที่ชนะไป 4 ครั้งเลยนะผม ชนะ 8-2 ในยูฟ่าปี 2019-20 นะครับ 20 นะ แล้วก็แพ้ชนะนัดล่าสุดนะครับ ที่แพ้ก็ตอน 2015 นะครับ ที่แพ้ในบ้านบาร์เซโลนา 3-0 นะครับ แต่กลับมาบ้านตัวเองก็ชนะ 3-2 นะ สรุปคือคู่นี้สกอร์สูงนะครับ สกอร์เกิน 2.5 ทุกลูกทุกครั้งนะครับ มีโน่นเนี่ยปี 2013 นั่นแหละที่ชนะแค่ 2-0 นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่ชนะนะครับ ไปตั้ง 4 ครั้งใน 5 เกมหลังสุดนะครับ มาดูฟอร์มของบาเยิร์นมิวนิกช่วงหลังนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ในเยอรมันบุนเดสลีกานะครับ ชนะไฟบวก 2-1 แพ้เอาบวก 2-1 นะครับ ชนะดินาโมเคียฟใน UCL 2-1 นะครับ ชนะบีเลเฟล 1-0 ชนะดอร์ทมุนด์ 3-2 นะครับ ฟอร์มหลังๆบาเยิร์นก็ถือว่าชนะนะครับผมชนะมากกว่าแพ้นะครับ ชนะ 4 เสมอ เอ้ย ชนะ 4 แพ้ไป 1 นะครับ ถ้าจะนับเยอะๆก็นู่นแหละชนะเยอะอยู่นะครับ โอเค มาดูทางบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดครับบาร์เซโลนานะครับ ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 แมตช์ล่าสุดแพ้กับเรอัลเบติสนะครับ 1-0 แพ้คาบ้านตัวเองนะครับ สกอร์สูงอาจจะไม่ค่อยมีนะ มีบ้างแต่สลับกันนะ ไม่น่าเล่นสูงนะครับ โอเคครับ มาดูที่ราคาต่อในนี้นะครับผมบาเยิร์นมิวนิกต่อ 1 ลูกนะครับทำไมต่อน้อยจังวะ <laughs> เป็นบ้านตัวเองบาเยิร์นมิวนิกต่อ 1 ลูกนะครับแอดมินก็ยังเชื่อว่าบาเยิร์นไม่ยิงแค่ 1 ลูกแน่นอนครับ บาร์เซโลนาสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ อาจจะบาเยิร์นชนะ 1-0 แต่คนแทงก็ไม่เสียตังค์ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ยังพอคิดได้นะครับผมแต่ถ้าแทงตรงนี้นะครับเอาครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับผม42 41 บาทได้อยู่นะครับ แทง 100 นะ สกอร์สูงแอดมินว่าไม่เกิน 4 ลูกแน่นอนนะครับ ไม่เกิน 4 ลูกแน่นอนนะแต่ต่ำไม่เลยนะครับ ต่ำ4ต่ำ 3.5 นะยังได้นะครับผมเนี่ยต่ำ 3.5 ยังได้นะครับคู่นี้โอเคครับผมสรุปก็คือนะครับแอดมินคู่ไหนเป็นคู่แรกวะ สรุปนะครับคู่บวกให้ลองรีวไป 0.25 นะครับแล้วก็เซาบวกนะครับผมโอเคคู่เซาบวกแอดมินให้สูงที่2แล้วก็ให้เซาบวกนะครับรองนะครับให้เซาบวกรองที่ 0.25 นะครับแล้วก็ คู่ของทางอตาลันต้านะครับผมเป็นสูงนะครับสูง 2.5 หรือ 3 ก็ได้แล้วก็เป็นอาตาลันต้าต่อ 0.5 นะครับหรือ 0.75 ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคู่ก็เป็นเบนฟิก้านะครับ เบนฟิก้าพบกับดินาโมเคียฟนะเบนฟิก้าชนะครับแต่ไม่ชนะขาดแน่นอนแอดมินให้สูงนะ 2.75 นะครับคู่สุดท้ายก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมแอดมินก็ให้ต่อ1ลูกหรือไม่ก็ต่ำ 3.5 นะครับโอเคเดี๋ยวแอดมินกดให้ดูเลยนะกันคู่นี้ก็เป็นสูง 2.75 นะครับเรื่องสูง 3 ไปเลยนะครับสูง 3 ไปเลยอันนี้2ที่2 2.5 ไม่เอานะครับกด เดี๋ยวผมกดเป็น step ไปเลยนะครับผมอตาลันต้าต่อสูง 3 ไม่เอาดีกว่านะครับผมอตาลันต้าต่อ 0.5 ดีกว่านะครับผมแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกต่อ 1 นะครับวุบลีลอง 0.25 นะครับแล้วก็ เบนฟิก้านะครับสูง 2.5 ดีกว่านะจะได้ไม่หารนะครับแล้วก็เซาบวกนะครับผมให้เป็นเซาบวกรอง 0.25 นะครับกดไปที่ โอเคประมาณนี้ดีกว่า 3,000 ดีกว่านะจะได้ไม่ตายเยอะนะครับเดี๋ยวเหลืองบอยู่ 3,000 ได้มา 60,000 โอเคกดวางเดิมพันไปเลยนะครับกดให้ดูเลยนะครับเรียบร้อยนะครับค่ำคืนวันที่8ธันวาคม2564นะแอดมินก็ให้ประมาณนี้นะครับผมย้อนดูกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเอ้ยไม่ลานี่ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับแอดมินขอฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับ AA Sport นะครับมั่นคงปลอดภัยนะครับ ฝากถอนอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ใครอยากสมัครก็เข้ามาในกลุ่มไลน์แอดมินได้นะครับมี2กลุ่มนะใครอยากเข้ามาในกลุ่มไหนไม่ได้ก็เข้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมมี2กลุ่มแอดมินดูแลทั้ง2กลุ่มนะครับเข้ามารับทีเด็ดกันฟรีๆนะครับผมไม่ว่าจะเล่นอยู่เว็บไหนอยู่กลุ่มอะไรก็เข้ามารับทีเด็ดกันได้ฟรีๆนะครับแอดมินแจกทุกคนนะไม่มีการบังคับให้สมัครเว็บนะครับและก็ ถ้าอยากสมัครก็ทักถามแอดมินได้นะครับผมถามแอดมินในกลุ่มไลน์ได้นะครับหรือทักมาถามส่วนตัวก็ได้ในไลน์นะครับผมในกลุ่มไลน์นะ โอเค ใคร สงสัยอะไรก็ทักมาถามกันได้ในกลุ่มไลน์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ